ยกที่หนึ่งสามยกนะลุงนาสามยกครับ แดงนี่คือปิ่นเพชร น้ำเงินนี่มีมี่ นี่ยกที่หนึ่งนี้ ทีมงานอาจารย์ราชันทีมงานท่านผู้ใหญ่เล่งบอกว่าไม่ต้องคิดนาน สับมือแล้วก็ออกอาวุธเลยโอ้ยแม่ จังหวะนี้ เตะสูงครับผ่านหน้า โอ้นี่จังหวะคืนด้วยขวาครับขวามา ซ้าย แยกกันแยกกัน ไว้ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่กลางเวทีลูก ปิ่นเพชรปิ่นเพชร ก็ยังยืนห่างกันนิดนึงครับมีอาวุธยังไม่ถึงยังไม่โดน ใกล้ๆลูก ชี้ขาดบนเวทีนี่อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับ ปิ่นเพชร ถีบซ้ายหมัดขวาครับปิ่นเพชร มีมี่ ปิ่นเพชรตีซ้ายตีขวาอีกทีหนึ่งโอ้มีมี่มีศอกครับศอกคืน เอ้านี่สามยกไม่ต้องคิดกันนานครับ มาดูว่าเจ้าบ้านก็คือเจ้าปิ่นเพชรครับผู้มาเยือน มีมี่ มาดูวงในครับแม่เวียงจังหวะนี้ หักเทลงไปล้มไปทั้งคู่ครับยกที่หนึ่ง มีมี่น้ำเงินนี่จากตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันครับจบ นี่รอยยิ้มถือว่ารอยยิ้มสดใสทั้งคู่ครับ ประเภทสวยประหารครับ แม่ยังยืนห่างยังยืนไกลครับ ต้องออกใกล้ๆครับไม่มีวืดเอาคืนขวามาครับ ซ้ายมีมี่ แล้วก็เทครับ มีมี่นาคะยิม โอ้จังหวะคืนขวามา <laughs> มาดูครับนี่โอ้หมัดขวาครับกระแทกขวาคืนมาเหมือนกัน โอ้ แล้วก็เทเอาเจ้าปิ่นเพชรครับล้มลงไปข้างล่าง ยกสองลูกยกสองคู่นี้แค่สามยก เบรกได้เบรกหยุดได้หยุด <laughs> อุ้ยหมัดขวามาครับเวียงทิ้งไปครั้งหนึ่งครับ ปิ่นเพชรจะออกไม่ถึงครับ ตีขวามาทีหนึ่ง ยกที่สองมวยคู่นี้3 ยกนะลูกนะ3 ยก โอ้ยจังหวะวางขวาโอ้โดนเทอีกครั้งหนึ่งครับ ยกที่สองคู่นี้นอกรอบครับแล้วก็เต็มที่เต็มใจ ให้บริการแม่จังหวะนี้โอ้มีหมัดขวาเติมมา เปลี่ยนเสิร์ฟบ้างครับ เปลี่ยนกันอยู่บนอยู่ล่างบ้าง หมัดขวาครับปิ่นเพชร อ้าวเบรกได้เบรกลูกเบรกได้เบรก ปิ่นเพชร เตะขวาเติมไปทีหนึ่ง เสียบขวา ของมันโดนกันได้จบยกที่สองครับเหลืออีกหนึ่งยก เดินเข้าหามันเคยครับ เอามีศอกครับ ตีมาแม่ เทมาจังหวะนี้ก็ ติดเชือกครับ เอาแยกมาว่าไม่ว่าไม่โอ้ย แม่แข้งขวาบนแล้วครับ แต่ยืนคอเพื่อนวางเท้าซะแล้ว เดินเข้าหาครับปิ่นเพชร ไอ้ขวาเติมมา โอ้ยแข้งขวาทีหนึ่ง ตีขวาเติมมาแล้วก็ปิดไหลตามเชือกครับ ยกที่สามยกสุดท้ายลูกยกสุดท้าย แข้งขวา ยกสุดท้ายครับ มีโอกาสต้องทำมีเวลาต้องทำมีจังหวะต้องออกครับ โอ้ยแข้งขวาไปทีหนึ่งครับ ตีซ้ายขวาซ้ายมา แข้งขวา หมัดขวามาคล้องใน จบยกสุดท้าย เอารอผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ